เจ้า เศรษฐนาธรรมลูกนะครับ นิพพา นังเยกะลังมังเยนะสายัง ปานิโต ตโนมังคังปุริโตธัมมังธัมมมุตตมังปัจจังรัตนังกโล
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โส มหาสันโตสาเลนินทารินติสาทโว ดูราสัมปุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรม ได้ดาจำแต่ต้นติดสืบสนตัวมาเราจักจากล่าวจีฮือแจ้งที่ยาวไป จุงแปลงใจจื่นจ้อยติดตุยถอยตามธรรมบันนี้แด่เตอที่นี้จากวันนานา จะเล่าถึงหนอพระเจ้าพุทธาตั้งแต่เทวดามวลหมู่อันรักษาอยู่ดงขวาง คือเจ้าลงต่างป่าไม้ดังกล่าวไว้หนหลังนอพุทธังกินกูอันยังอยู่ศาลา หงใสยามะม้อยได้ยินเสียงถ้อยไข่ปั่นเสียงเนืองนั้นสะสาวแห่งคนเท่าเท่ายิ่งใจ หันอยู่ยายโหร้องตังปาดก้องมโหรีเปียปาดมีลายแลอันเขาเห็นนั้นเล่านอพระเจ้ายอดมุนี หงลำดีก็ตื่นแล้วปีกฟื้นมื่นตาที่นั้นนาอามาตปุโรหิตาจาตอาจารย์ ก็ย่อมือสานขาบไว้กล่าวจาใจกำดีว่าข้าแด่ตนบุญมีเหยยอดซอย ขอฟังถ้อยขีญาว่าบัดนี้นาตั้นเต้าภาพแผ่นดาวกาสี ในตายหนีมวยมางละเมืองกว้างมองได้คนยิงใจไพราตั้งอามาตโยตา ต่างโศกาต่ำก้อยตุกจ้องหอยเครื่องขี่ย้อนบ่มีเต้าเจ้าอยู่เป็นเก้าหอจาน จึงป้ากันมวลหมู่เข้ามาสู่จูนุนขอเปิ้งบุญนอเนาเป็นเต้าเจ้าสะเวยเมือง ฮือรุ่งเรื่องสืบต่อเป็นเก้าก่อยาวไปฮือไพร่ไตใหญ่น้อย อันต่ำก้อยขี่ขมได้จื่นจมบุญเจ้าอยู่เป็นเก้านำตาง ข้ามดงขวางเตต้องคงเขตห้องสงสารได้เจยบานจื่นจ้อยสมไฟห้อยผาทนา ขอเมตตาช่วยกำฮือล่วงรำมานภัยเป็นเต้าห่อใจอยู่สร้าง ฮือปารมีกว้างยาวไปแด่เตอต่างสูนตัวในกาละนั้นเล่าหนอพระเจ้าทะลงธรรม ได้ยินกำโอกาสอันอามาตทูลสาพิจารณาสันทีฮือเมนตีกองดี ว่าเต้าปุริกาหยาบกาตำบาปกับเราบาปบ่เบาจักลากเลยกาภาคเมื่อมอนละนกรใหญ่กว้างจุมไผ่ใต้มองได้ เสนานายหนุ่มเท่าอามาตเก้าแก้มเมืองต่างขี่เครื่องไม่มาดก็มาโอกาสขี่ญา ฮือเรารานี้เล่าไปเป็นเก้าปุรีสมควรดีลายหลากบ่พิจากกองธรรม นอหอคำบุญใหญ่กืนสอดไข่ไปมาแล้วแสงจากก้าวถอยมีบ่อน้อยหลายภาการ ว่าดูราปุโรหิตาจารย์เฮยผู้เฒ่ามาก้มเก่าทุนสาไข่ขีญาบอกกล่าวฮือเราเป็นเต้าห่อใจ เราเครื่องใจเจนกว่าเหตุใดว่าเจือจาดแห่งเต้าราชปุรีตั้งเทวีแม่เจ้าโคตรเจือเงาตั้งลาย อันเป็นสายนอเนื้อลางมีป่าเลือวงศาสั่งบ่เอามาเป็นเต้าภาพแผ่นดาวเวียงใจนั้นจา ดูราตันตั้งหลายเอ่ยหนุ่มเท่าเหล่านี้เราเจือจาดเป็นไพราชเจ้าป่าจาอาณาถายากไรหาเลี้ยงไส้ตามพาน สายวงวานปู่ป้าก่อลีนานี่ไก่บ่มีภัยอยู่ไกลย้อนยากไร้เหลือลาย กันหนอมูนีนายกล่าวแล้วอามาตแก้วปุโรหิตาก็ย่อมือสาบอกเล่าว่าดูรา นอเนาบุญมีอันนางเทวียอดซอยมีลูกน้อยยิงเดียวสมสะเลว บ่ได้พงขึ้นใหญ่เป็นสาวใจยังเปล่าการบ้านกืนผ่านงานการเมือง เจ้าเมืองเครื่องใจกว่ากลัวเจ้าฟ้าแดนไก่อันมีใจหึกหยาบจังมาภาพเตจริง คนใจยิ่งหนุ่มเท่าจังไม่เอาเครื่องขี่ย้อนปุรีใหญ่กว้างบ่มีเจ้าจ้างเห็นกัน จึงป้ากันหนุ่มเท่ามีอามาตย์เก้าเป็นประธานขอนอทารงยานน้อยนาดไปเสวยราชเป็นเต้าภาพแผ่นดาวกาสี คือเจ้าปุรีใหญ่น้อยอันต่ำก้อยมองผ่านได้เจยบานคำเจ้าย้อนบุญเจ้าบังพาย การจะไข่เมียนแล้วอามาตย์แก้วแก้มเมืองก่อเอาขันคำเหลืองใบใหญ่ใส่ดอกไม้ลายสี แล้วอันจุรีก้มเก่ายืนฮือเจ้าบุญนาส่วนนอพุนธาน้อยนาดก่อโอกาสไข่กำว่าเราบ่นำรำใดเป็นเต้าไทยทารงเมืองฮือลุ่งเรื่องไปนาฮือไผ่ฟ้าเจยบาน ปุโรหิตาจารย์ผู้เฒ่าก่อก้มเก่าทุนสาอาราธนาใจใจว่าขอรับไว้หลายหน นอทศพลน้อยนาดก่อห้ามขาดหลายตีเจ้าปุรีมวลหมู่อันเฝ้าอยู่เล็งหัน ก็ปากันกล่าวถอยว่าขอเจ้ายอดซอยยศโยดได้ภายโพดคุณนา รับเป็นพญายศยาวภาแผ่นดาวปุรีนอมุนีน้อยนาดกันไพราชยิ่งใจ แวดล้อมยายมวลหมู่วอนขออยู่จะใจอดบ่ได้เหลือใจ ก็จะใครบอกอามาตย์โยธาเจ้าป่าจาเหมือนหมู่ได้พร่ำหูตามมี ว่าเรายินดีแต่เราจังอยู่เป็นเก้าถ้าลงเมืองกันเจ้าบุญเรื่องน้อยนาดกล่าวเสียงขาดสุดกรรม ก็รับขันคำบ่จ้าวางตอนหน้าเตรียมตนจุมลีพลหนุ่มเท่าอำมาตย์เก้าโยธา เจ้าประจามวลหมู่อันเฝ้าอยู่เล็งหันก็ปากันโห่ร้องสะนันกองเด่นกาย แล้วกาไก่บ่จ้าป่าเจ้ากำพาบุญมางออกไปจากศาลา อันงามตาผ่องแผ้วขี่รนแก้วกันงามจากดงรามที่อยู่บายหน้าสู่เวียงใจ โยธาในหนุ่มเฒ่าแวดล้อมเจ้าใหญ่ยายคนยิงใจใหญ่น้อยหลังไหลถอยเป็นแถว เลี้ยงลายแนวเป็นหมู่ไหลหลังลู่เตียวต่างลัดดงขวางจะใจเข้าป่าไม้ดงตาล ได้สามวันเป็นหมอก่อพ้นออกเวียงใจกันว่าไปหลอดแล้วยังเวียงแก้วกาสี เจ้าปุรีมวลหมู่กาอันอยู่ในเมืองต่างนั้นเนื่องมาเฝ้าอามาตย์เก้าต่างตา ตั้งโยธาน้อยใหญ่อันใส่การไว้ไผ่มันก็ปากันบ่จ้าปาเจ้ากำพาทะลงธรรม ขึ้นหอคำภาษาทนั่งเหนืออาสนะก็มีอันแลนา ตาทาในกาลานันไสอามาตย์ใหญ่ปุโรหิตาจารย์ผู้เป็นประธานกว่าหมู่ผู้ฉลาดรู้ลีดเก่าก็บอกเล่าขีญา ว่าผู้จักมานั่งแต้นเป็นลักแก่นเวียงใจรุ่งเรืองไปไปหน้าควรมีปัญญา กล้าองอาจจมสลาจูอันอันรู้เตรียมตันต่างโลกรู้อาโภกต่างธรรม รู้ตั้งดำใบบอดรู้แจ้งจอตั้งดีกันบ่มียังพญาไขปัญหานี้ใดบอกควรเป็นตาวไทยทะลงเมือง กันนำมาดเรื่องกล่าวแล้วก็บอกนอแก้วมุนีว่าปัญหามีดังนี้จุงฟังที่ตัวตาม ถามว่ามังคางามใจจะลัดไปจันฟ้านิรปานอันเจียงคานแปดสิ่งมีก้ายิ่งเหลือลาย กันยิงใจโลกไตได้มีไว้กับตนเป็นมงคลผาเสริฐป้าฮือเกิดสวัสดี ปัญหามีติดต่อแถมหนึ่งข้อนั้นเล่าถามว่าของกำเศร้าดำมัว มีในตัวเรานี้จุงกืนที่ขี่ญายามมันมาบังเกิดย่อมไม่เดือดปานไฟ จักมีอันใดนั้นใสตัดขาดได้เป็นตาเจ้าจุงจากล่าวแก่ฮือแม่นแต่ตามธรรมแดเตอ ตั้งศูนย์ตัวในกาลนั้นใสพระที่ไว้ทารงธรรมได้ยินกำโอกาสอันอามาทูลสา ถามปัญหาลับลีจังกล่าวจี้ไข่ปันก็ย่อมือพันก้มเก่าไว้แก้วเจ้าตั้งสาม แล้วจากกำงามตอบถอยซึ่งไผ่น้อยเจ้าเมืองโยธาเรื่องมวลหมู่อันนั่งอยู่ใหญ่ใหญ่ ว่าดูราตันตั้งหลายเอ่ยหนุ่มเท่าเราจักตอบเล่าขีญาไขปัญหาลับลีฮือแจ้งที่หันซ้าย ว่าต่างลัดไปจันฟ้าคงเขตลาเนรปานอันเจียงคานแปดเส้นปาลีกเว้นอาบาย กันยิงใจโลกไตปฏิบัติได้ตามกองย่อมสมปองไฟห้อยได้จื่นจ้อยสวัสดี กันตายหนีภาคนาจากโลกลาเมืองคนย่อมเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ หรือพาลาบุญตันกุลใหญ่จังไปต่างไตไปหลอดเป็นเวียงแก้วยอดนิรปาน ดับมองผ่านกูเจือดังไฟเอื้อใจหมายตันตั้งหลายมวลหมู่จุงอดอยู่ฟังไป เราจะไขกล่าวแทงฮือแจ้งที่ตามมีบัดนี้แลนาสัทธาอันว่าสัพพัญญูยอดซอย สอนคนใหญ่น้อยยิ่งใจฮือกฎหมายขวาดรู้ว่าตั้งไปสู่เนรปานคือมรรคาแปดประการ นั้นไสไข่บอกไว้ตามมีคือสัมมาทิฏฐิข้อเก่าบอกว่าหนุ่มเฒ่าใจยิง รู้ข้านิ่งคือที่ฮือแม่นตีกองธรรมหันปาปากรรมนั้นโสดเป็นตุกโตดเหลือลาย ปาตกอาบายต่ำไตปาฮือได้เครื่องขี่หันว่าบุญมีเตี้ยงแต่บาปมีแน่สัจจัง จากทุกขังไม่มาดบ่ได้ขาดทารนย้อนกำตนสร้างไว้มาเลยไหลราวี จากสุขีเตียงเต้าทุกคำเจ้าเจยบานย้อนบุญการแต่ก่อนมาไล่ตอนสะนอง มัคคาบททวนสองนั้นไสหากคือได้สัมมาสังกัปโปมองปาโลตังถอยรู้ไฟห้อยใจไม้ ใครพันภายกาพางหนีออกจากกามกุลอันเป็นตัวหนุนจักจ้องเข้าบ่วงก้องมารภัย กวนขานิ่งใจขึ้นสร้างแต่ตาตั้งตั้งดีสร้างบุญมีบ่ขาดบ่อาฆาตตือเวน หมอเนียเข็นตั้งถอยแก่คนใหญ่น้อยยิ่งใจบ่ใจหมายคำคา แก่สันโลกลาสงสารบ่ทรมานผู้กองหือใดตุ้งต้องเครื่องขี่ ข้านิ่งใจมีดังนี้ปาดกล่าวจีสัมมาสังกัปโปและนามมัคคาองค์ทวนสาม เป็นกองงามบ่ไรคือหากมาได้สัมมาวาจามนุสาจุผู้จังกล่าวอู้ไข่กาม บ่ฮือผิดธรรมและศีลขึ้นอาจินบ่ขาดจังโอกาสขีญา บ่มุสาจุลองจังอู้ออกกำใดฮือเป็นไปโดยซื่อเพื่อบ่ฮือผิดธรรม บ่จากกำสนสอบ่เก็บกำต่อไปเจือบ่เก็บกำเนื้อ ไปใต้ฮือตันใดผิดกันบ่จานั้นแจ้งป้อยบ่กล่าวถ้อยนินทา บ่ใครจากำลินอันบ่เข้าเส้นยายำไข่แต่กำอันม่วนฮือถูกทวนกองดี หลีกเว้นหนีกำถอยบอกกล่าวถอยปาโลพระพุทโธกล่าวแก่ว่ากองนี้แม่นแต่สัมมาวาจาแลนา มังคาองค์ทวนสีนั้นไซมีชื่อไว้ว่าสัมมากัมมันโตพระพุทโธปิ่นเกล้า สอนบอกเล่าปันหมายว่าฮือยิงใจน้อยใหญ่บ่ยาบาปใบพาลาฆ่าสัตว์นานาใหญ่น้อยบ่ใจถอยมัวดำ ลักบังอำของต้านรู้ผ่านญาณอาบายบ่ใจหมายลิงลูลักเล่นจู้เสียศีล ใจอาจินคำเจ้าบ่ดื่มเหล้าสุรามันอาสาจะใจเนี่ยการน้อยใหญ่ตามมี บ่กาลีกาหยาบกาตามบาปนานาคนโลกาน้อยใหญ่กันปฏิบัติได้ตามกอง จักสมปองไฟห้อยบ่อกาดก้อยไก่กาชื่อว่าสัมมากัมมันโตแลนา บนท่านไปเป็นมังคาองค์ทวนหาชื่อว่าสัมมาอาชีโวพระพุทโธยอดซอย สอนคนใหญ่น้อยยิ่งใจอันคงควายเลี้ยงต้องฮือแม่นจ้องกองธรรม ต่างมัวดำจูเจือบ่อไฟเอื้อยินดีเอาตัวหนีละไว้บ่อเข้าไก่แป้งปาน สะแหวงนั้นลื่นเต้นเอาต่างเล่นปันทานันจากป้าวันตัวเก่าได้ไม่เอาเครื่องขี่ เต้ายินดีมั่งไฟกาตำไรสวนนาหรือสาแหวงหากาวอ้างขอรำจางกาตำการ บ่ใจหันหยาบจ้าหรือจักเอาตังกาดาขายบ่ขายยิงใจน้อยใหญ่หือตันได้เขขา บ่ขายสุราน้ำเหล้าตังงวนปิดเหล้าเยายำบ่มัวดำหยาบจ้าขายเครื่องคานานา บ่เคขาผูกมัดบ่คาสัตว์เหนือดินการหากินเลี้ยงไส้อย่าหือได้พิษธรรม แม่นจังกาตำแล้วโสดจังเป็นโตต้วยมาอันจักปาตัวเก่าได้มนเศร้าเครื่องขี่ กวนเว้นหนีอย่าไกลแล้วต้วยไต่ปฏิบัติตามยังทำงามบ่เศร้าอันพระเจ้าสอนมา กองนี้นากล่าวจีหากแม่นตีสัมมาอาชีโมและนาสัมมาวายาโม มัคคะองค์ทวนหกนั้นไสพระที่ไว้ทนสะปนจะสอนคนมวลหมู่ฮือพำหูกองดี ว่าฮือเปลี่ยนมีคำเจ้ารอยมีบาปเก่าเดิมอ่อนฮือเปลี่ยนถอนจะใจฮือบาปถอยไร้หายโอน เปลี่ยนสร้างกุศลบ่ขาดบ่พามาดลาสาเปลี่ยนแสวงหาเสาะใสฮือบุญใหม่มากเต้ายิ่งกว่าเก่าทมนา นักปราชญ์จากล่าวจีว่ากองอันนี้สัมมาวายาโมและนาสัมมาสติมัคคะองค์ทวนเจ็ดนั้นไสพระติไวยสอนมา ว่าฮือมนุษย์สาหนุ่มเฒ่ามีสติเฝ้าเตรียมตนคือจังไปหนเหนือใต้ ตกออกค่อยกู้ที่สาฮือปินจารณากึดรู้ว่าเรากะตำอันใด ฮือเอาสติไปก่อนนากะตำกว่าตามหลังสติระวังตั้งไว้กึดรู้ค่อยตัวเรา ว่าใจมัวเมาตั้งถอยหรือไฟห้อยตั้งดีอันว่ากายะอินทรีย์นั้นไสมันบ่ใจของเรา บ่ใจของเขาสร้างกาเกิดมาแล้วหากตั้งอยู่ย่อมมูบมูวำวาย มีสติหมายตั้งมันเกิดที่สั้นเอาการในสติปัฏฐานตั้งสี่ดังกล่าวจี้ไขมา มีจายานุปัสสนาสุดยอดต่อเต้ารอดธรรมานุปัสสนามนุสสา มวลหมู่กันมีสติอยู่เตรียมตนพระทนสะพลกล่าวจีว่าหากแม่นตีสัมมา สติและนาสัมมาสัมมาธิมังคาองค์ทวนแปดนั้นเล่านางพระเจ้าจะสอน ว่าฮือสังวรกึดไข่ฮือตัวไตกองดีกรรมฐานมีผาเสริฐฮือบังเกิดในใจ หลีกหนีไกลกิเลสฮือพ้นจากเขตภัยมารจำเลินฌานตั้งสี่ลบหลีกลี่ตั้งดำ ตัวตามธรรมจะใจฮือใดเข้าไกลเนรปานมีปะทะฌานติต่อจาตุทะฌานก่อตัวไป ย่อมมีใจไฟห้อยบ่อกาดก้อยไก่กานักปราชญ์จากล่าวจีว่ากองอันนี้ชื่อสัมมาสมาธิแลนาอัตถังคีโกมัคโคอันว่ามัคคะแปดประการ อันพระทรงญาณที่ไว้ไข่กล่าวไว้เป็นตาว่าเป็นมัคคาเตียวต้องนำไปรอดห้องนิรปาน อันเจียงคานเลิศแล้วบอกกาดแก้วกาไกลกันผู้ใดปฏิบัติได้ ดังกล่าวไว้ไข่มาย่อมจักป่าพ้นจากต่างทุกยากเครื่องขี กันตายหนีกลาภาคดับจิตจากเมืองคนย่อมเอาตนไปสู่ในที่อยู่นิรปาน ดับมองผ่านกูเจือดังไฟเอื้อผาธนา เล่นนา นี้ที่ตั้งขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุโกนโลหะกัมพางัวตอง หกทวนสิบสามก็บังคมสมเร็จเสด็จ